ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามรังสวานัง
ขอเชิญร่วมสร้างบารมีครั้งยิ่งใหญ่เป็นเจ้าภาพเททองหล่อองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีสูง สิบแปด เมตร เก้า เซนติเมตรใหญ่ที่สุดในโลกหล่อด้วยทองเหลืองงบประมาณ สามสิบ กว่าล้านบาทณวัดหนองตากยาอภัยสัตว์ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีวาระที่สามวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีอานิสงส์การหล่อพระทำให้มีเดชมีอำนาจมีบารมีมีวาสนาจิตใจมั่นคงมีคนคิดร้ายทำไม่สำเร็จกรรมหนักจะกลายเป็นเบากิจการงานเจริญรุ่งเรืองจิตใจสงบสุขภาพแข็งแรงท่านสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมจัดสร้างทำบุญ ห้าแสน บาทมีสองเบ้ารับหลวงปู่โต สิบสอง นิ้วปิดทองคำแท้และพระสมเด็จข้าวสารพันปีสององค์ทำบุญ สามแสน บาทมีสามเบ้ารับหลวงปู่โต สิบสอง นิ้วปิดทองคำแท้และพระสมเด็จข้าวสารพันปีหนึ่งองค์ทำบุญ หนึ่งแสน บาทมีสี่เบ้ารับหลวงปู่โตเก้านิ้วปิดทองคำแท้ทำบุญ ห้าหมื่น บาทมีแปดเบ้ารับหลวงปู่โตเก้านิ้วทำบุญ สามหมื่น บาทมีสิบเบ้ารับหลวงปู่โตห้านิ้วปิดทองคำแท้ทำบุญ หนึ่งหมื่น บาทมีสิบสองเบ้ารับหลวงปู่โตห้านิ้วทองแท่งขนาดเล็กสามร้อยบาทขนาดกลางห้าร้อยบาทและขนาดใหญ่แปดร้อยบาทมีแผ่นทองให้เปลี่ยนที่วัดหรือท่านสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาร่วมทำบุญหรือสอบถามเพิ่มเติมที่พระอาจารย์ประสงค์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก หก สาม แปด สาม
มเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิทาสิ คุณากโร ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามรังสวานัง
ขอเชิญร่วมสร้างบารมีครั้งยิ่งใหญ่เป็นเจ้าภาพเททองหล่อองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีสูง สิบแปด เมตร เก้า เซนติเมตรใหญ่ที่สุดในโลกหล่อด้วยทองเหลืองงบประมาณ สามสิบ กว่าล้านบาทณวัดหนองตากยาอภัยสัตว์ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีวาระที่สามวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีอานิสงส์การหล่อพระทำให้มีเดชมีอำนาจมีบารมีมีวาสนาจิตใจมั่นคงมีคนคิดร้ายทำไม่สำเร็จกรรมหนักจะกลายเป็นเบากิจการงานเจริญรุ่งเรืองจิตใจสงบสุขภาพแข็งแรงท่านสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมจัดสร้างทำบุญห้าแสนบาทมีสองเบ้ารับหลวงปู่โตสิบสองนิ้วปิดทองคำแท้และพระสมเด็จข้าวสารพันปีสององค์ทำบุญสามแสนบาทมีสามเบ้ารับหลวงปู่โตสิบสองนิ้วปิดทองคำแท้และพระสมเด็จข้าวสารพันปีหนึ่งองค์ทำบุญหนึ่งแสนบาทมีสี่เบ้ารับหลวงปู่โตเก้านิ้วปิดทองคำแท้ทำบุญห้าหมื่นบาทมีแปดเบ้ารับหลวงปู่โตเก้านิ้วทำบุญสามหมื่นบาทมีสิบเบ้ารับหลวงปู่โตห้านิ้วปิดทองคำแท้ทำบุญหนึ่งหมื่นบาทมีสิบสองเบ้ารับหลวงปู่โตห้านิ้วทองแท่งขนาดเล็กสามร้อยบาทขนาดกลางห้าร้อยบาทและขนาดใหญ่แปดร้อยบาทมีแผ่นทองให้เปลี่ยนที่วัดหรือท่านสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาร่วมทำบุญหรือสอบถามเพิ่มเติมที่พระอาจารย์ประสงค์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก หก สาม แปด สาม
มเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิทาสิ คุณากโร